ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามารับชมช่องนี้ ก็วันเนี้ย ผมรู้สึกคันไม้คันมือนะครับไม่ต้องรอถึง100ไลค์แล้วกันคงไม่มีใครกดให้ผมหรอกไอคลิปเมื่อกี้ ผมก็จะมา ทำการเปิดแพ็คที่ผมบอกว่า จะเติมซื้อไปเมื่อวานนะครับ พอดีเป็นคนใจร้อนน่ะ ไลค์มันไม่ถึงหรอกคนดูช่องผมไม่ได้เยอะ แพ็คที่ผมบอกเนี่ยก็คือแพ็คเมื่อวานนะมันมีแพ็คจี้กับแพ็คการ์ดใช่ปะที่มันเอามาขายอะ นี่ผมซื้อไปแล้ว ก็คือจะเป็นแพลตินัม ตัวสมจี้เครื่องรางสุดฮิต สุดฮิตจะฮิตทำไมล่ะมันฮิต แล้วก็โบนัสตัวแพลตินัม ตัวสมจี้เครื่องรางสุดฮิตก็น่าจะเป็นอันเดียวกันนะครับ ก็ ในเนี่ยผมไม่รู้ว่ามันมีอะไรบ้างนะแต่ดูจากในรูปเนี่ยผมอยากได้โดรนไอ้เนี่ย มันชื่อว่าอะไรโดรน Dimension หรือเปล่าจำไม่ได้เหมือนกัน ผมก็จัดมา2แพ็คเลยนะครับแล้วก็ทีเด็ด ก็คือไอ้179 บาทนะครับ เป็นแพ็ค ดึงโอลิมปิก นะครับ2แพ็ค แล้วก็มีแพ็คแถมก็คือแพ็คตัวละครสุดฮิตไอ้เนี่ยคือมันเกลือแน่นอนอะ ไม่อันความจริงก็คือ มันก็เกลือทั้ง2แพ็คนั่นแหละนะครับแต่อันเนี้ยมันอย่างน้อยเราได้ตัวละครที่เป็นดึงโอลิมปิกแน่นอนเนี่ย ผมก็จัดมา2แพ็ค นะหมดไปประมาณเกือบ500อยู่นะครับสำหรับ จี้กับตัวละครเดี๋ยววันนี้เราจะมาเปิดดูกันว่าข้างในเนี่ยมันมีส้นตีนอะไรในนั้นนะครับ ไม่มันใช่เรื่องไหมเนี่ยที่กูมาเสียตังค์กับอะไรพวกเนี้ย โอ้ยไอ ทั้งๆที่รู้นะว่าแพ็คพวกนี้มันเกลือนะครับแต่ก็ยังจะมาเปิดนะอยากเสียตังค์ไง มันคันนะ เรามาเปิดอะไรก่อนเดี๋ยวผมเปิดจี้ก่อนแล้วกันนะผมอยากได้จี้อ่ะ เดี๋ยวถ้าได้อะไรดีๆแต่เราเอาไปลองเล่นดูนะ ถ้าจี้ที่ผมไม่มีอ่ะ โอ้โหอันแรกแปนเชี่ยนี่ โอ้กูมีแล้วครับกูมีแปนเรือบินแล้ว อันนี้เอามาทำไมนะอันต่อไป ขอของดีๆสักอันเถอะ นะเสียตังค์ขนาดนี้แล้วเฮ้ยโอ้ยเอ้ยอันนี้ยังไม่มีอันนี้ยังไม่มี ดีอยู่ดีอยู่ถือว่า โอเคอยู่นะมาเปิดอันต่อไป เดี๋ยวนะผมว่า มันคุ้นๆป่าวะ โอ้โหไอ้รองเท้าหานี่ ผมมีแล้วเปิดต่อเปิดต่อ มันจะมีอะไรดีๆสักอันให้กูไหมเนี่ย ขอดูดก็ได้จี้ดูดยังไม่มี นะ ไอแปนนี่ เหลือ2กล่องสุดท้ายนะครับผมว่า แม่งเอ้ย กูเสียตังค์ฟรีป่ะเนี่ย แค่จี้ก็100 กว่าบาทแล้วนะครับยังไม่รวมแพ็ค โอลิมปิกอะ โอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ยมึงให้ มีอยู่กี่อย่างไว้ไอ้กล่องเนี่ย ไอ้เหี้ยกูว่าอันนี้ก็แปนอะเปิดมาดิ ว่ามันก็ได้แต่แปนอะ พุโตสองโคตร นั่นไงกูว่าแล้วไอ้เหี้ยเอ้ยอย่าไปหาเติมนะครับเผื่อบางคนดวงดีไง อย่าไปหาเติมนะครับเชื่อผมไอ้แพ็คพวกเนี่ยแม่งเกลือ นี่ผมรู้แล้วนะว่ามันเกลือแต่ผมก็ยังเติมอ่ะ เพื่อให้มันเอาเงินผมไปพัฒนาเกมไง คิดในทางที่ดีต่อไปเป็นแพ็ค เพิ่มเรทนะครับเป็นตัวละคร S บวก เรามาเปิดกันดีกว่า คีรินโอ้โห กูมีแล้ว ไอ้เหี้ย คีรินกี่เปอร์เซ็นต์วะแป๊บหนึ่งดูกัน กี่เปอร์เซ็นต์วะ แม่ง อันไหนอะ นี่ไงแพ็คสุดฮิต โอ้โห 25% โอ้โห เกต้าเท่าไหร่ 0.1 โอ้เกต้ามันจะออกให้พี่ไหมเนี่ยขอเกต้าสักตัวได้ไหมเสียเงินขนาดนี้แล้วเกือบ500เลยนะ พรุ่งนี้กูกินอะไรเนี่ยแต่ผมจะเปิดเป็นแพ็คสุดฮิตก่อนนะครับไอ ดึงเอาไว้ทีหลังดึงโอลิมปิกอะ โอ้โหดาร์กเทอร่า ไอ้เชี่ย มาถึงพระเอกของเราแล้วนะครับก็คือแพ็คที่ผมอยากได้ที่สุด ก็คือดึงโอลิมปิก คือในเนี้ยผมมีตัวในใจอยู่ก็คือ ไม่เกต้าก็อนูบีสนะครับ คือ2ตัวเนี้ยผมอยากได้มาก แต่ผมไปอ่าน rate มาเมื่อกี้ มันเฟเนี่ยมันเยอะสุดอะมันประมาณ30ผมว่าอย่างน้อย2แพ็คเนี่ยมาสักตัวก็ได้นะเกต้าหรือไม่ก็อนูบีส ความรู้สึกกูแม่ง เหมือนแบบ เปแม่งมายืนรอหน้าประตูบ้านกูแล้วอะ เชี่ยถ้ากูเดาไม่ผิดนะแพ็คเนี่ยอะ เปิดเลย ได้อะไรวะ ชาละวัน ดีครับยังไม่มียังดีอยู่ แต่แพ็คต่อไปขอไม่ชาละวันได้ไหมขอแบบ ไม่ซ้ำเดิมอ่ะ ไม่ตัวเดิมก็โอเคแล้วนะครับชาละวันกี่เปอร์เซ็นต์เดี๋ยวไปดู ผมก็ทำไมไม่อ่านมาให้หมดทีเดียวเลยกดไปกดมาอยู่ อัตราสุ่มไอเทม มันชื่อแพ็คอะไรนะ ดึงโอลิมปิก ชาละวัน 10% นะครับ ยังออกอยู่ โอ้โห เฮ้ย อนุบิส 4% ว่ะ เฮ้ย อย่างน้อยอนุบิสหน่อยได้ไหม มาคราวนี้ผมจะเปิดแบบมันไม่ทันตั้งตัวนะครับ ผมจะกดปั๊บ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 เสร็จเลย 1 2 3 ปั๊บ โอ้โห ตัว อะไรวะเนี่ย วาเลนไทน์ นาโอมิ นะครับ ชื่อมัน เดี๋ยวไปดู skill ดิ skill มันทำอะไรได้ปะ กับชาละวันใครโหดกว่ากันนะ ล่าสุด ชาละวัน เปิด max ดิ เมื่อก่อสร้างสามอาคาร โอกาส 40% ย้ายไปตำแหน่งที่ยืนนะครับ ก็คือแปลน มีแปลน แล้วก็มีคูณเมืองนะ 65% แต่สร้างแลนน้อยไปหน่อยนะ น่าจะให้สัก 50 ตัวมันน่าจะเก่าแล้วอ่ะ คือผมไม่ค่อยเห็นมันแล้ว เมื่อตก อันนี้ดึงโอลิมปิกใช่ไหม แล้วก็ป้องกันการดึงนะ ดีอยู่ ตัวนี้ดีอยู่แล้วเนี่ย เฮ้ย อันนี้มีคุมเต่าอะไรนะ ทำไมมีคุมเต่าเลยวะ มีคุมเต่ากับดึง ค่าพนางแพงขึ้นคืออะไรอะ ดึงโอลิมปิก แต่สองตัวนี้ผมจะเอาตัวไหนมาเล่นดีเนี่ย มันน่าจะดีทั้งสองเลยอะ อันนี้แปลนน้อย อันนี้หมวกน้อย เอาอะไรดีวะ อันนี้มีสลายการดึงนะ อันนี้มีไหมเนี่ย อันนี้ไม่มีนะ ผมอัพชาละวันมาเล่นดีกว่า มา เดี๋ยวขอเวลาอัพ สักครู่หนึ่งนะครับ โอเคนะครับ หลังจากที่เราอัพเสร็จแล้วผมก็จัดเซตนี้ให้มันนะครับ คือจี้ผมมีไม่ค่อยเยอะนะ เพราะว่าผมเพิ่งกลับมาเล่น ก็จี้อาจจะน้อยหน่อย ที่จริงเนี่ยผมจะเปลี่ยน ไอ้แปลนเนี่ย ไอ้อุปกรณ์เขียนแบบเรือบินเนี่ยกลายเป็น ปืนหมัดเพชรนะ แต่ผมรอปืนหมัดเพชรเข้ามาอยู่ตอนนี้ผมยังไม่มี ปืนหมัดเพชรนะ ป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายผมยังไม่มี เดี๋ยวเอาไปลองเล่นกันไหวไหม สำหรับชาละวันที่เราซื้อมานะครับ 179 บาท ก็แพงอยู่นะ เล่นด่านอะไรดีวะ อ่ะเล่นด่าน arena เนี่ยแหละ แม่งคิดนานจังวะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าตัวเก่าอย่างชาละวันเนี่ยยังคงเก่งอยู่ไหมนะ ผมชอบตรงที่มันมีสลายการป้องกันดึงอะ โอเค เราเจอเป็นตัวอะไรวะเนี่ย แต่มันน่าจะโหดเท่าไหร่
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
สวีทเลน่า
ได้เล่นเป็นคนที่สอง
ใช่ปะ ใช่ปะวะแต่จี้เขาโหดกว่าเราเยอะนะครับ
ต้อนรับ
จี้ของเขาน่ะ อลังการจังว่าเครื่องกูแหลกเลย ของเราก็ พอใช้ได้ครับ ไม่ถึงกับโหดมาก แต่ก็พอเล่นได้ น่าจะสู้กับ พวกนี้ได้สบายอยู่
สร้างแลนด์มาร์ค
ตัวมันทำอะไรได้บ้างวะเนี่ย ตัวเนี่ยสวีทเลน่าคืออะไรเนี่ย เขามีสาบหุ่นไล่กาด้วยนะ ไอ้นั่นคือผมไม่ชอบเลย ผมไม่ชอบสุดเลยนะสำหรับไอ้หุ่นไล่กาตัวเนี้ย เพราะว่า ผมไม่มีปืนหมัดเพชร มันเลยจะสู้ยากมากเลยนะครับ โดนสาบ skill เราก็ทำอะไรไม่ได้ใช่ปะล่ะ และไอ้นี่เมื่อไหร่มึงจะหยุดทอยเนี่ยเฮ้ย ให้กูเดินบ้างลูกพี่โอเคมันหยุดทอยแล้วเอ้ยกูลืมซื้อคู่ขี้โอ้แย่แล้ว อ่ะไม่เป็นไรหมวกกูดีอยู่หมวกอาร์คชิลออกหน่อยแปน แหลกจังวะเฮ้ย สองอีกทีให้หน่อยเออเป็นไง มึงเจอหมวกอาร์คชิลกู โคตรโหดบอกเลย
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย
โอ้โหเครื่องแหลกมาก
กรุณาเลือกพื้นที่
ดูดไปดิ
ตาฉันแล้ว
7 8โอ้โห ออกให้หน่อยแปน อุ้ยสวย
กรุณาเลือกพื้นที่ที่
มา เจอกู ดูด หมดจังวะ หมวกอาร์คชิลมันชาร์จดีมากนะครับของมันอะ
มอบรางวัล
แบบนี้น่าจะสลายการดึงไม่ออกนะเพราะว่า มันไม่ใช่ป้องกันแบบออฟ เนี่ยมันไม่ได้ป้องกันแบบเป็นเปอร์เซ็นต์นะมันเป็นครั้งนะครับมันก็เลย ไม่สลายการดึงอันนี้เกี่ยวหรือเปล่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่มาเดี๋ยวมันเหมือนเราจะโดนเล่นนะครับ เนี่ยเหมือนเรากำลังจะชิบหายเลย มันมาแล้วครับมันมาดูดเรามันจะดูดเรานะ
สร้างแลนด์มาร์ค
ผมโดนสาบแน่เลยว่ะกูว่าแล้วโอ้ เล่นลำบากมากครับโดนสาบนะ การนางฟ้ากูไม่ได้ซื้อโอ้โหตานี้ก็แพ้ไปนะครับ มันไม่ได้ซื้ออ่ะไม่ได้ซื้อการนางฟ้ามาเดี๋ยวเอาใหม่ แม่งเอ้ย
เฮ้ยเกือบชนะแล้วเชียว
ตาแรกมากูก็โดนเลย แม่งแล้วมึงไม่ซื้อมาก่อนล่ะเมื่อวานกูว่ากูซื้อไปแล้วไม่ใช่หรอ อ่ะกดไปใหม่ครับอะไรอีกโอ้โหไป cover เร็วๆไปเสียเวลา ตัวนี้ก็ถือว่าเล่นสนุกอยู่นะครับแต่ผมอยากได้รองเท้า Dimension นะ มันน่าจะคอมโบได้ดีกว่านี้ แต่ตอนนี้ผมยังไม่มีครับผมมีจี้เท่าเนี้ย
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
ก็เล่นๆไปก่อนนะเดี๋ยวเราค่อยปั้น ID ใหม่ เจอเป็นอะไรวะเนี่ย
2
เซียวลี่
ต้อนรับเข้าสู่อารีนา
เก่งหรือเปล่าไม่รู้อะไรนะรูนป้องกันการเรียก ใช่ป่าวะ
Double
ป้องกันการเรียกก็คือป้องกันไอ้นี่เราใช่ป่ะ บัตรเชิญ ก็ไม่รู้เหมือนกันอะ
สร้างแลนด์มาร์ค
อ้าวทอย10ไปเดบินไปบินไป2
2
โอ้ไม่ออกนะครับไม่เป็นไร2อีกรอบ
2 ฟังก์ชันพิเศษ กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย
เอากดผิดไอ้เหี้ยเอ้ยจังไรละ
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะเปิดพิธีสร้างแลนด์มาร์ค
ผมว่าจะไปในแถวนะครับผมกดผิด
9 กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะเปิดพิธีมอบรางวัล
เรียกไม่ออกนะ ถ้าเรียกออกเราจะทำลายโล่เขาได้อยู่ แต่ไม่เป็นไรผม
ตาฉันแล้ว
จะ 12ไปดูดเขาอีกรอบถึงป่าวะ4ช่อง ไม่1 2 3 4ไม่ถึงโอเค10โอ้โหทำไมมันสวยอย่างงี้วะ เอาออกอีกเอาโดนอีกเงี้ยทุกพี่
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะเปิดพิธีมอบรางวัล
เขามีการดูดนะครับโล่มันเป็นโล่2สวย
ตาฉันแล้ว 2
ออกอีกหน่อยแปนเฮ้ยออกดีเหมือนกันนี่ว่าทำไปเล่นไป
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะเปิดพิธีมอบรางวัล
นะครับคูณ 80มา เขาเหลืออะไรป้องกันไหม เขาไม่มีแล้วนะครับตายนะทีเนี้ย อ้าวเจอตัดการ์ด40กูเป็นไง กู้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 เลยโอ้โอเคแล้วก็ชนะไปแล้วนะครับสำหรับ ชาละวันก็
ยอดนักลงทุน
เก่งอยู่นะผมชอบอยู่มันมีคูณเมืองมีอะไรแต่ มันยังไม่มีขังอะไรมันใช้จี้ค่อนข้างเยอะนะ คือผมใส่มามันก็ จะเอาอะไรออกอะถ้าเอาการเดียนออกมันก็ โดนวิก เอาแปนนี้ออกเหรอ แล้วใส่ขังไปแทนเหรอ อ่ะก็ สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับมา เปิดแพ็คให้ดูเป็นรีวิวสั้นๆนะตัวที่ได้มาก็ ไม่ได้หวือหวาอะไรนะก็ถือว่าไม่ขาดทุนแล้วกันตัวมันก็เล่นสนุกอยู่ พอเล่นได้ โอเคถ้าใครอยากไปเปิดตามก็ตามสบายนะครับผมบอกเลยแม่ง เกลือนะครับจี้อ่ะอย่าไปซื้อเลยจี้แม่งซื้อจี้แม่ง คุณก็ได้แค่ไอแปนไกเซอร์แดงๆอ่ะที่ผมได้ นั่นแหละ ถ้าใครอยากลองก็ไปลองได้นะครับสำหรับวันนี้ผมก็ มาจบการรีวิวเพียงเท่านี้ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับเดี๋ยว ครั้งหน้าผมจะ มีอะไรเกรียนๆมา ลงคลิปให้ดูพวกคุณจะได้ รับชมกันนะครับ ก็ไม่มีอะไรละไปบ๊ายบายแยกย้ายทุกคน